ສະບາຍດີປາ ສິງ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາອີກແລ້ວ ເຈີເມນູເດັດເລີຍມື້ນີ້ນະ ເຮົາ ຈະມາກິນໝາກັນ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາຈະໄປກິນສັດ
ນີ້ สักนิดนึงเนาะ
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຄົນລາວກິນເປັນປະຈຳອັນນີ້ນະ ຜູ້ໃດກໍກິນເດີ້ ຢ່າ ມາດ່າ ມາ
แม่นบ่บ่ เคยกินแล้ว
ສ່ວນຫຼາຍເຫັນກິນຈະບໍ່ຊື້ ເອົາໄປເນາະ ເສັດລະ
ปาโน่กำลังตำเครื่อง
เด้ เด้
ມາມາລອງທາງກ່ອນ ມາເດີ້ ມາ ເດີ້ກິນເດີ້
โอ้บ่เห็นหน้าปลาสิงโดน
ໄປຊິ
อ่า
มื้อนี้เอาเมนูเด็ดมา
เอาบัดนี้สิมา ถ้าเป็นตอนก็บัดนี้นะ
มาต้อนปาโน่ปลาสิง
มาเด้อ มาเด้อ
ตุกก็บ่ได้ใหญ่หลายนะตุกกิโลปลาย
ผู้นี้อ่อนๆเลยกีฬา แต่ว่าสัตว์อย่างบ่บอกหรอก
เพื่อนก็ได้เห็นกินให้เมียกินวะเนี่ย
นี่เนาะ
เฮ็ดแต่อบเนาะ
โอ้บ่
อบพอดี นี่ใส่อหย่างนำได้นี่ เอามานำ
แม่น
เออใส่ใช่
ปาโน่กำลังตำเครื่อง
คุณมอบหน้าที่ให้ตำเครื่องอย่างเดียว
นี่ นี่เลย
เด้
แม่น
มีแล้วเอามาเติมเอา
มะแคน
อย่าบ้าเติมเด้อ
เอาเอาปลานี่กัน นี่มีหัวสิงไข่ ข่ามะเผ็ดเนาะ
ใช้ไปเลยเนาะ
ใส่มาเลยแหละ
เออโอนรถโอนรถ
โหรถรถ
กินตามผมกิน โอนรถดิมันกินนะโอนอดโทษ
มันยังบ่ตายเนาะ
โอนใจค่ารถเลยดิ
เบิ่งเบิ่งอันนี้ใส่
ตัว งามๆนะซี่มัน
ผมอำลำได้นี่
ซี่มันยังบ่บ่เขียวเลย
ตอนไปเห็นหันใหม่ๆนะอยู่ตลาดเวียง
สว่าง
แม่ จับเป็นตอนน้อยๆพอดีคำ
ตำแล้วเนาะปลาสิงได้มาเปิด
มามาเบิ่งของปรุงเขา กินยอดมันตัวนี้ เอาเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงกันเด้อมีหัวจีไข่ผักบัวมะเขียมหนอคา แล้วก็ยีหุ่นเนาะปะโน่เนาะ
มะแคนนำ
อันน้ำมันผู้ชายเหรอจ๊ะ
ใช่เนาะ
ใส่น้อยหนึ่ง
ล่างเลยไม่ถ้วย
ใช่ลากด้วย
อ๋อทุกขนาดบวนปวดยังหอมติดังขึ้นมาทันทีเลย
แล้วผู้ชายกะปิน้อยยังบ่
เอาลงกันบอก
หอมเลย
ลองเฮ็ดลองเฮ็ดสูตรใหม่เบิ่งว่ะ
แท้ เออ
สูตรแต่งเนาะ
หรือว่ากินแต่นี่บุปโน่ตัวนี้เอาไว้บ่กินแต่ขั้วพักอยู่
กล้วยหอม
โอ้ ถือว่าคักแล้ว
ๆก็ได้หลายอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ถือว่าคักเลยแหละมื้อนี้
อืม
เอา
เอา
นี่ก่อน
เอาขวดกะปิทุกคน
ต้องหนึ่งกิน
นี่
กะปิมันหอม
ป้าโท ทีเด็ด ทีเด็ดป่าสิง
บอกว่ามึงเอาก่อน
สิกิเอาก่อนนะ
กูร้องอีกใจ
เอาคนละจอกแม่สองคน
โอ้บ่ได้
เออ
พอแล้ว
ใช่นี่แหละ
เอาไปนี่เอาเพื่อไอซี่เอาหนึ่งนึง
บ่ได้ใส่เบียร์ว่ะ
กูบ่น่ามายืนข้างเนาะ
เนาะไอซี่เด้อมาเด้อพี่ลำพูนมือใดมาลาว
จัดให้จัดให้อ๋อคือมีเองนะวะ
<laughs> แม่น ใส่อย่างแน่น
เกลือก้อน
เกลือ
ตัวนี้ไม่เอา
มารักนอกเวลาคนดู
อันนี้มันผงพิเศษตัวนี้ ประเทศไหนใส่กระเซียบ
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่แหละตัวนี้เข้าไปแล้วผมจะล้นล้น นี่แน่นี่แน่
สักหน่อยได้ไหม
ซอสหอยปรุงเข้าไปเนาะ
โอ้แสบท้องแล้วบัด
หอมแล้วได้นี่
อ้าว
หอมแล้วได้นี่
หอมแล้วเมื่อกี้เสียบทองย่างมัน
อืม
เอาไปใส่เลยเนาะใส่มะเขือแล้ว
เออเนาะใส่ปลาแคนแล้วพริกไทยบ่ใส่
ไม่อยาก
นี่มัน
กะปิ
สูตรปาโน่
ลอง ซุปปาโน่
ใส่กะปิมันจะหอม
แม่น
เออ
แล้วแต่มักเนาะสิใส่ส่ำใด
ว่าจะบุได้สิเฮ็ด เอาสั้นซะ อ่าโทรมาให้มาในปาโน่มันนี่ สูตรเด็ดเฮ็ดย่านน้ำแล้วมันนี่ใส่เอาใส่เป็นพวงเลยดิ
เนาะบ่ได้ตัดเลยด้า
โมซอยเลย
เฮ็ดแบบโอ้ยแบบใจใหญ่แล้วนะคนใจใหญ่อยู่แล้วมันบ่แม่นของเขาเนาะ
คันคันมึงซื้อเลย
โอ้ย อย่าเฮ็ดสามเยืองไว้ผมซื้อดิ
กูย่านซอยป่านเฮ็ดลาบพุ่นมึงเฮ็ดนี่
ท่าน
อ่ะ
ท่านน่าไป
น้ำตาลใช่ไหมเนาะน้ำตาลจังนิดนึงเนาะ
ใส่น้ำตาลน้อยนึงเนาะตัด
มันจึงนัวนะ
ท่านน่าไปเห็น เห็นตัวฟานก้าอยู่แต่บ่ได้ซื้อมา
ลาบมันมันแก้มกับเราไปได้เลย
ต้องต้องมากินข้าว
แม่น
ลาบกับแกงโพนเท่านั้น
มันก็เดี๋ยวซอสน้ำตาลกัน
น้ำตาลมาใส่เนาะ
ด้วยด้วย ฮอดใส่ละ มาฮอดใส่ละ
หอมขั่วน้อยเดียวนึงก็หอมแล้วเนาะ
ฮอดป่าตั้ง
ใส่น้ำตาลตัดน้อยหนึ่ง
เออแอวยาวๆคือกัน
จึงแซ่บ ทำช่วยกันจะได้
ใส่ครบแล้วเนาะ
บ้านตะกี้บ้านตะกี้
หอมแล้วได้นี่
โอ้ครับเอาให้ให้อาน้อยเติมน้ำวันนี้นะแล้วก็ห้าโลเนี่ยวันนี้
น้องปี
คุณว่าแต่น้อย
เอาใส่เลยเนาะเติมน้ำเลยเนาะ
โอ้ย
เอากันเนาะย้ำมัน
มากิน
แมนแมน
เปื่อย
ของอันด่วนมากินเลย
เพราะว่า ตัวอ่อนๆหนึ่งเด้อน่าจะบ่ยาก
รอเบิ้ง
สิแซ่บบ่ฝีมือป่าสิง
อารมณ์ยังมา เก็บกินเลย
ใกล้สุกละเดี๋ยวทาอีกน้อยหนึ่งเนาะ
ห้าทีแล้วเนาะ
แมนอีกประมาณห้านาทีนี่ก็น่าจะสุกแล้วเนาะนี่เนาะ ป้าบงพวงใส่
ได้แล้วน้ำในนึงสีข้ามมันสีหุ่นน้ำหมดเลย
วะโอเคเดี๋ยวเติมน้ำอีกน้อยหนึ่งให้ให้ปลาสีก่อนเด้อ
จาน
เบิ่ง
ให้ไผ่
แห้งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าน้ำก็เฮ็ดซำนี้ผู้ดีเนาะ
ชิมมั้ง
ฟรีกับเจ็บอีกตรวจเข้ามาเหรอจกจาน เขาตักตักอันไหนจานนี้ก็เลย
ผู้ดีปะปรุงหยังสิอีกบ่
พอแล้วอ่ะ
เอาตัวอีกก่อนเนาะ
มา
ปิดแก๊สแบบนี้
ปิดแก๊สพร้อม <laughs> ล้างพร้อมเด้อ
ถ้วยถ้วยจานจานจานนี้ไง อืม
คุณน่ะ
จานเดียว
แซ่บขนาด
ตัวเองมันขี้ทีเลยตักจานเดียวว่าแซ่บเลยเคยกะปีเดียว
หอมว่ะผู้ดีเลยว่าน
ไม่ปรุงเลย เสิร์ฟเสิร์ฟชิมให้ซีมึงจะมาก่อนแบบนี้ ไม่ได้กินนะดาน้อย
แม่น
บนยากหลายอ่ะ
อืม
มีตัวหนึ่งสองโลป่าย ย่านมันหยาบเลยหรือไม่ได้เอานะ
อ่ะ มามานี่มาพี่
ไปซีมเนาะ
แล้ว
มาเดี๋ยว
รถไปครับมันนี่นะ
เหนื่อยกับเมียนี่
ลองซีมเบิ่งดูฝีมือปลาสิงกับปลาโน่
แล้ว
ไปส่ง
สูตรใหม่ได้นะ
โอ้เขาบอกไปครับจำลองเขียน
เดี๋ยวไอ้ไปตักให้มันเอาบัญชีเลย
ซีมเบิ่งดู
อีนั่นก็เดียวว่าไอ้ไปเติมเงินให้ใช่ไหม
ใช่หามาทีเลยนี่
เนาะโต๊ะ
น้อยนี่
เอาบางทีอันนั้นได้ลูกชายกินพวงไส้
โอ้ยคนบนแต่จะแจกไปได้เนาะ
โอ้ตื่นได้พอเฮียงแล้ว
หมวยกินกระปู
อืม
มูนี่เองมางานเจ๊จอยสื่อฮา
ฉลองอ่ะ
ฉลองก่อน
ฉลองก่อนเนาะ
กูกำที่กี่ใบเลยเนาะพักนะ
อันเดือนตอนนี้หากระสามเดือนจะสลองไปตั้งแต่เดือนนี้เลย
เจ๊ไงใจดี
แต่ว่าเดือนหน้ามาสลองอีก
ไม่ครับ
เก้าเดือน
มีตับน้ำได้ขนาด
กิน
ไม่งั้นกันกว่าเลย
มาแจ็คที่เลยแม่เหมือนได้เมียมเขาแจ็คโอ้ย
อ่อนดีเว้ย
อ่อนดีเลย
เอกวิจิตย่านกล้องเอกวิจิต
โอ้ยโอ้ยสงสัยเป็นไปอีกบนแล้วบอกเขาอีกบนนึง
นี่
สาจำลอง
โอ้มีหลอกอีกว่ะ
อืม
เขาไม่ลงง่ายดอกเอาซีมใส่
โอ้ให้เมียกินว่ะเอากินใส่
โอ้ย
ตับมันนะ
อ่ะ
ตับเมียมันกับเจ๊จอย
ทีละลูกชายเด้เนาะแม่นบ่
คนเปียก
ได้
แซ่บไว้ใจ
เอากระตึกเลย
กินน้ำ
กินน้ำ
กินน้ำจอยแดงป่ามันจะได้น้ำเขาอะไรบางอย่าง
ขอบใจ
น่าจะใส่มาแคนหลายกว่านี้เขาว่าบ่หึนคักปานใดบ่
มันไปตั้งเขาจะเขาไปตั้งเลย
เอ้าเอวีซี
เอ้า
คำตอน
โอ้คนว่าบุถึง
เอาผู้ใด
แก้ข่าวเด้
ผู้ใดอยู่ใน
ตั้งชื่อว่าชื่อ
ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้ลูกลูกวานว่ะ
ทรงรวย
ระวังเด้
ทรงรวย
ปลา
ระวังเด้อกระเจ้าอัน
รวยเลยเนาะส่งเลย
เมื่อนแกนบักแคนว่ะ
ลูกวานเลยเนี่ย
ลูกวาน
มีได้
เศร้าเลยได้หัน
มีลูกวาน
ยาเลย
แต่แล้วยังไป
มันเข้ามันขาหน้านะ
แม่
มาได้มาได้สิเด้อบ่ดีบ่ได้กินได้นี่
อันมาน้อย
จังได๋ป่าสีบ่ได้มีมีโนเดียดว่าซั่น
นี่ป่ะไม่ดูสิ
อืมข้าวปั้นมันว่า
โอ้ลืมเลย
มีบวงอยู่ตัวบวงยังอยู่ตัว
เดี๋ยวเอาเอานี่
เอาว่ากูลง
อืมกินบ่ได้
แซ่บอยู่บ่
แซ่บเว้ยปลาสิงก็เลย
สั่งสู้
สูตรนี้อัน
อย่าได้ออกเงิน
ใส่กะปิหน่อยหนึง
อืม
เนาะแล้วก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาเบียร์ใส่
เหล้าเลยหอมเหล้าเลย
เราจะนี่เลย
เอากระโดดเน็บ
เบิดแล้ว
ขอบใจภาษีแล้วมันนี้เจ้าภาพ
ขอบใจภาษี
แต่ไงโอนน้ำหลังคนวะ
หมดแล้ว
ใครโอนก่อนละเมื่อกี้
ภาษีโอนก่อนแล้ว โอ้ตุ๊กตา
ตาโอน
เจ๊ตุ๊กตาโอนบุกล้าโอนเด้
แต่ว่า
มันบุกล้าผู้ซ้ายโอนเด้มันย่านนะมันย่านบริเทิร์นมันนะ
โอ้โหโมยมึง คันกูโอนนี่ซองมือกูโอนมาเลย
ขอบีบเนาะเอิญเนาะ
ยังยังคุณนึงบ่โอน
มีตอนตอนหัวดิตอนหัวตัวคักสลายอัน
ยังใช่หรอ
สลายเห็นก็จะมากินหัว
ใช่ป่ะ
เอาไหมแต่ว่าอย่าวะ
ป้าเดือนหนึ่งสอง
เดี๋ยวจะหน่อยจะหน่อยเอาก่อน
ชุ่มอยู่อ่ะดิ
บ่บ่บ่เห็นหัวเด้
บอลนี่เนาะเฮ้ยกินแล้วก็ซื้อตุ่มโลไปฮะสองโลลงมาพอดี
แม่น
แต่บ้านเธอน่ะจะไปแล้วจะซื้อหมูปลามาเด้อ
เห็นอยู่หมูป่ากิโลหนึ่งแสนสาว
พกแขน
พวกเขาบอกปลาสิงกับหมูปลาฉัน
ให้ปาโนโอนไว้โลดเขาจะกินนะซื้อแน่นอน
คันกูโอนนี่มึงไปอยู่ในป่าอยู่ในดงมึงก็ไปซื้อมา คันบอกมึงซื้อมาไอ้ขี้กายน้ำทางเห็นโอ้เล็งกายเลี้ยงกูเบก
หัวหน้ามันดีหูมวยกูดีฮะมึงมีอ่ะ
อันนี้กิโลหนึ่งแสนห้าอันหมูป่ากิโลหนึ่งแสนสาว
เดี๋ยวจะไปตกซื้อมากินพวกเก็ตจิ๊บแหละ
เอาผู้ดึงอะไร
เอาไปดูข้างเนาะอ่อนๆเนาะ
เขาไปตลาดลาวมันแพง อะไรก็แพง
แม่น
ปลาเครื่องโลนึงแสนหกแสนคิด
อันนี้ไปได้มาแต่ตลาดบางเวียง
เลี้ยงเหรอ
บอกว่ากับมีแต่มันโคตรนั่นแหละ สองปีแล้ว
ใช่แต่กันไปอยู่ไทย
มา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 ไปนี่นะ
มันเบิดแล้วแบบนี้แต่บักอยู่ก้องเลยนะ
กูจะเห็นบาปมัน
เอาไปไปโด
มาทักทายเขา
มึงก็พามาเอ้ยลำพูนแน่มึงอะ
พี่ลำพูนดิพี่ลำพูนมาเด้อพี่ลำพูน
มามาพี่ลูกไอซี่ไอซี่มาเด้อ
พวกไอ้ซี่มาจัดนักให้เลยนะรถตู้แต่งเรียบร้อยแล้วถ้าในคนใส่น้ำมันนี่แหละ
รถตู้มีไฟเหรอ
เออสายตี้เนาะ
แล้วสิมา
สายตี
แล้วสิมาเดินสาม
โอ้โห
โอ้เดือนสาม
ปี
ปีสองพันสิบสี่นี่
นิดนึงเรามอบให้เขาเลยนะ บ้านป่าโน่ ส่วนวังลาซาแล้วก็เฮือนค่อย
อืม
นอนอยู่หันเลย
บ้านป่าต้นที่
นอนอยู่หันเลยว่ะ
เป็นยัง
นอนกับเมือง
พานั่นขึ้นเหนือลงใต้พร้อมครบสุด
เราว่าขอเราให้เราพาเราไปมึงเวียงมึงเฟืองแล้วพอ
โอ้
โอ้เมืองเฟืองกับไป
วางดูที่
ว่างตลอด แต่ตอนแรก
แต่ว่าขอเราเป็นจันทร์ค้านี่ก็จะยุ่งกันเลย
วางเลยเสากับผิด
เดือนสามพอดีไปโดดน้ำเนาะอยู่เมืองเฟืองอยู่วังเวียง
เออพอดีเนาะ
ไปลองเหืออ่ะพอดีเข้าหน้าฮ้อนเด้
พอดีไปนอนอยู่บังกะโลปะเตี้ย โอ้ประเทศ
เพิ่นเฮ็ดใหม่
อีก สิบห้าห้องว่ะ
เพิ่นยังบอกนัดกันไป
สิบห้าห้อง
ตอนนั้น
หาเรื่องแล้ว มันบ่ดนนะอันนี้เนี่ย มันยังไง ปิดเมืองเฟืองแล้วก็เมืองเฟืองยุบแล้วก็บุ้ยบนไปแล้วก็ไปเมืองเวียงอีก
อยู่เมืองหลวงก็เฮ็ดแบบเมืองเฟืองได้
นี่บอลนางงาม
เออยวนยวนต้องเห็นไหมก่อนแคมป์ของนะ
แคมป์ของก็มี
เตี้ย
เหี้ยเนาะ
ปานทางเมืองสังทองกับตัว
แมนแมน
แม่น
สองเสีย
เขาเห็นไหมในลุมไหน
ขัดเจือน
อ๋อ
แต่มันไปลองนี่หัน
เออ เมียกูบาดยังมันจวดอยู่นอนแล้วไง ซับบนบาดจี้กินยุ่งเนี่ย
เอามันไผ่ซะนะน้ำฝนดิ
สีส้มนี่นี่อดอันนี้กับท้องอ่อนแน่ดันแห้งออกมาได้
ทนุถนอม
เออ
คลิปคลิปบ่บ่เกิดแล้วว่ะสิเฮ็ดคลิปใหม่คอนเทนต์ใหม่น่ะ
อยู่ดูใบดิบ่
แต่ว่าเขาตีตัวอีนั่น ตีแต่มันเว้ย
เป็นไผติ
ตีแต่อีฝน
แค่นั้นคนซื้อฝนตั้งหลายเด้อ ก็มีน้อยเนี่ยมวยว่าอาญาเลยนะ
มาเสียบมาแล้ว
แต่เองพิชิตเอาลงแม่
ซ่องไม้เปิดแล้วว่ะซ่องไม้
จังเกียร์ครับอัน
ยอดติดตามหนึ่งวิว หนึ่งคน
เกียร์ครับหัวหน้าผู้จัดการบ่ได้
มาลงตู่
ซ่องอย่างก่อน ซ่องอย่างก่อน
ซูซีเสพ
ซ่องหาสปอนเซอร์ได้แล้วบ่
เนี่ยสปอนเซอร์นะนิวเจริญ
เจริญออโต้เออได้รถมาหาภาษีเด้อ
ซ่องอย่างก่อนเด็กได้เมียเลย
มาหาพี่หาน้ำฝนพี่ เมียของทุกคนน่ะ
เมียของทุกคน
ก็ออกมาเฝ้าเทมัน
อยากเห็นอยากเห็นนั่นตัวแท้เนี่ยเนาะ
ทักทายก่อน
เออถามทุกตาเนี่ย
เห็นแล้วว่ะตุ๊กตา
เห็นแล้วไปซื้อเครื่องซอยเขาอีกได้ทุกตาอ่ะ
เดี๋ยวนี้ย้าย
ฝนพอง
ไอ้นั่น
ว้าวแม่น
น้ำฝนกูตกตั้งแล้วน้ำฝนนั่นน่ะ
ย้ายไปอยู่พุ่น
มันยังไง
ย้ายแล้ว
มันเสิ่งอ่านตัว
สิ่งย้ายหายอันแล้ว
มันเหลือง
สบายดี
โอ้
เอฟ ซี ทุกคน
เขามี เอ ไอ เขาจับ
มันเหลืองเหลืองสองเหลืองแล้วได้เงินเท่าไหร่
ซิม
มันผ่านแล้วได้เงินเท่าไหร่ เนี่ยเขาเห็นเลื่อนเลย
อันนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่าง
ดูชัดจะนิดนึง
ตัวเว้น
วะ
ตัวเว้น
โอ้ตัวเป็นโอเว่น
มาดูคนเดาเบิ่งเนาะ เบิ่งอันนี้ห่าง
ห้าร้อยบาทห้ามันอย่างที่กูซื้อเบียร์กันล้านหนึ่งแล้วมันฝากห้าร้อยบาท
สามแสนให้ร้อยบาท
เบื่อดีเนาะ
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีดอลลาร์ให้เด้อลูกพี่
เป็นไงถึกถึกลูกก่อนแล้ววะ ยังบ่ถึกที่
กูอยากเศร้าเลยเด้กินข้าวแล้วตับมันอ่ะ มันเคี้ยวแค้วไปเลยเนาะ
เกือบย่ำเอาอันลูกก่อน
โอ้เดี๋ยว
แซ่บไหมนี่ผู้ดี ผู้ดีเลยปลาสิง ปลาสิงอันนั้น
บ่ได้ปรุงเพิ่มเลยเนาะขากไว้สุดนี้เป็นงัวหลายดิ
เป็นนัวหลาย เบิ่งนี่ประมาณสองบ่วงพุ่นแหละ
ไก่
ว่า
สี่ บักร้องจะแบบนอนเลย
หอมไหมใช่เหล่านี้หอม
ผงนัวน่ะ
ปลาแดกมันหอมปลาแดกเออกะปิ
หอมกะปิอ่ะ
หอมกะปิ
แซ่บแซ่บสูตรนี้เนาะ
ใส่เหล้าผมใส่เหล้าเลยเดี๋ยวผมใส่กะปิเนี่ย
เป็นน้ำแล้วใส่เราจะนี่วะ
เป็นน้ำใจเหล่าตัวนี้ เมื่อนาเอาเหล้าอย่างแซ่บแซ่บกว่านี้
อืม
อ๋อบูบู
มันน่าลองใส่ไวน์มึงเนาะ เอาลองใส่ไวน์
มันก็เป็นส้มๆจ้ะ
โอ้ยต้มมันไม่ส้มดอกขนาดขมมันยังบ่ขมแล้ว
แซ่บด้วยนี่ ซีมีปลาสิง
เอาข้าวใช่ปะแล้วน้อยเอาข้าวใช่ปะ
เดี๋ยวแล้วกินเข้ามาแล้วเอาแก้มอย่างเดียว
อืมแล้วมันเหนียวแบบนี้ ดูก่อน
ตอนไฟพอดีกิน ชื่อตัวง่ายหลายก็อาจจะหยาบกว่านี้
อันนี้เด้ อันนี้
พวกเขา
อันนี้คือเหลืองเลยจ้ะนี่
เบิดเบิด
ฮะ
ไหนเสื้อเหลืองนี่วะนี่
ว่ายันเสื้อตัวเก่าวานี่
มันมาเสียตัวเก่าของบ้า
บอคนละโต
ว่าแมนแท้เสื้อตัวเก่านะกูจื้อได้อยู่เปลี่ยนได้ส่งเนี่ย
ตัวนั้นจนตัวนั้นจนสีสะท้อนมึงเห็นอ่ะ
ตัวนั้นสิ
งานเอางานไปงานเขาเรียกมึงกูไม่ไงกูอย่างมึงว่ากูกูไม่ได้เห็นอย่างขั้นกูรอให้มึงใคร
ไปก็ว่า ไปก็ว่าผมดังเลย
อีนั่นอ้ายอ้ายท่านอ้ายอย่างกูเป็นเซียวเมมึงอ้ายหางวะ
เอิ้นเมมาหาว่าแม่นเอาไปบ้านมันเนาะ
อีแม่ จะพูดจะเกาอ่ะโอ้โหยังไงเนาะของบ้านมึงแหละตอนเรามาหาผมศูนย์ยังไปขี่กระโปอยู่
ไปบ้านเป็นตู้เนาะ
วุ่นนะ
เดี๋ยวนี้ก็เบ็ดจะเขาอยู่นะ
แล้วมึงลงไปลุมลูกแล้ว
กูเกือบกูเกือบครัวแล้วเมื่อกี้เลยกูก็โอ้โหกูถามหาแม่มันก่อน
เบ็ดใส่เบ็ดเจ้าหน้ากันเมืองหน้าแม่มัน
แม่ตัวซึ่งอย่างซื้อเตี้ยเหรอเออท่านโอ้ยเอื้อนเรามาดูพอเมื่อนี่นะ
ยี่นี่น้อยเลย
วุ่นนะ
เงี้ยเดียวไป
หนาวอ่ะ
แล้วกูด่าผู้เดียวเนาะ
แดดอ่อนเด้อหั่น
มามาเด้อ
ไม่เดี๋ยวไม่ใส่แขนยาวนะบ่มีนุ่งนะมีหนาว
โอ้คุณมีกาเนาะ ได้ได้
เอาตามเลย
มีเมนูสุดท้ายแล้วนี่ นับ
เพื่อสุขภาพขนาด
เข้ากันเลยเนาะอันนั้นกินอันอบ อันนั้น
กับจะสลัด
อืม
เห็นกับเรื่องสลับเข้ากันบ่ได้
จริงมากินสไตล์อเมริกาตากแดดกินแล้ว
อเมริกาคันที่
ซ้อมไว้ไปพูดว่านางตากแดดกินเบียร์
มึงเคยได้เมียใหม่
อืม
เอาเมีย ชาวยุโรปอ่ะ
บปะเอาเพิ่ม
อืม
ทีมงานอันนี้มันหัวหน้าแก๊งคุยมากัน
ว้าย
มานั่งแกล้ง
เอาผมซิ่งผมซิ่งเลย
ค่อยเป็นห้องประธานคนที่สองพี่ผู้ท้องคนที่หนึ่ง
โอ้
โอ้แบบว่าหัวหน้าก็พอก็พูดที่อะไร
อันนั้น
พี่ได้
ไอ้เรา
นั่น
ผู้ผู้ต้นทุนน่ะ
บ่แข่ง
อันนั้นนั่นมันซี่หากูแล้วเนาะคุยบ่แข่ง มันบ่แม่นอ้ายนะ
เอาหยอกเด้อหยอกเด้อเอา
โอ้
ไงเดี๋ยวเจียง
ย
วันนี้สิได้ลากันแล้ววันนี้นะ
มาเลย
เอา
เอาโชคดีปีใหม่มาทุกคนเด้
เอาเด้
ดี
อ
อสวัสดีปีใหม่เด้อ
ปีใหม่
บ๊ายบาย
Happy New Year
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ
ซับซับไข่
กดตะลุตะรีบเลย
สับตะไคร้